สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด งานนี้มีหนาวแน่ หลังณัฐวุฒิ ใสยเกื้อพ้นโทษจำคุกประกาศลั่น ร่วมสู้กับคณะราษฎร เมื่อน้องๆเห็นใจคนเสื้อแดง เราก็ทิ้งพวกเขาไม่ได้ โดยเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปี 2564 ที่ UDD News ชั้นใต้ดินอาคารเอเวอรี่มอลล์แยกแคราย นนทบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำคนเสื้อแดงนปช.แถลงข่าวเปิดใจ วันคืนสู่อิสรภาพโดยสมบูรณ์ หลังวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมา ครบกำหนดต้องโทษได้ไปรายงานตัว และเข้ารับการอบรมธรรมะครั้งสุดท้าย เพื่อถอดกำไลข้อเท้า EM จากกรณีถูกศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลา 2 ปี 8 เดือน ในคดีการชุมนุมหน้าบ้านสีเสาเทเวศ เมื่อปี 2550 โดยมีแกนนำนปช.อาทิ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ นายแพทย์เหวงโตจิราการ นายก่อแก้วพิกุลทอง และนายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์ พร้อมคนเสื้อแดงเข้าร่วมรับฟัง นายณัฐวุฒิกล่าวว่าการที่ตนได้รับการพักโทษนั้นเป็นไปตามระเบียบของกรมคุมประพฤติที่กำหนดไว้ ไม่ได้มีอภิสิทธิ์ใดๆ ซึ่งแม้ว่าตนจะได้รับอิสรภาพมาแล้ว แต่ก็ยังคงมีอีกหลายคดีรออยู่ ทั้งคดีการชุมนุมในปี 2552 และปี 2553 ซึ่งสถานะจากที่เป็นผู้ถูกจำคุกโดยศาลฎีกา ทำให้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา 10 ปี ไม่สามารถลงสมัครการเมืองระดับใดได้ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าตนจะถูกตัดสิทธิ์ แต่ไม่เคยลืมจุดยืนเมื่อที่ได้ประกาศพูดไว้ในวันแรก คือการต่อสู้ตามแนวทางประชาธิปไตย ตนต้องการเห็นบ้านเมืองเป็นของประชาชน อำนาจการปกครองเป็นของประชาชน คนเราต้องเท่าเทียมกัน ผมไม่รู้สึกเสียใจที่เลือกเส้นทางสายนี้ และมีคดีความมากมาย ติดคุกมาแล้ว 3 ครั้ง และไม่แน่ใจจะมีอีกกี่ครั้ง ความเจ็บปวดผมรับได้ ภาระที่ต้องแบกรับไม่หวั่นไหว และขอย้ำจุดยืน คืออำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ภายใต้หลักการ คนเราเท่าเทียมกัน นายณัฐวุฒิกล่าว ส่วนกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์เตรียมออกมาเคลื่อนไหวในวันที่ 4 เมษายนนี้ นายณัฐวุฒิกล่าวว่าตนกับนายจตุพรยังไม่ได้มีการพูดคุยหารือใดๆกัน มีเพียงแค่โทรคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันเท่านั้น แต่เห็นว่านายจตุพร และหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวก็มีศักยภาพอยู่แล้ว ขณะเดียวกันในฐานะที่เป็นอดีตแกนนำนปช.ยังไม่มีแนวคิดเคลื่อนไหวนำมวลชนคนเสื้อแดงออกมาชุมนุมใหญ่หรือชุมนุมร่วมกับกลุ่มอื่นๆในขณะนี้ ส่วนการเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษานั้น ตนเคารพพวกเขาในฐานะนักต่อสู้ พวกเขาต้องแลกมาด้วยชีวิต อิสรภาพ และต้องเผชิญกับความท้าทายที่ต้องแบกรับไว้อีกมาก ตนขอย้ำจุดยืนอยู่เคียงข้างกับนิสิตนักศึกษาประชาชนไม่มีเปลี่ยนแปลง พวกเราในฐานะคนเสื้อแดงที่ต่อสู้มานับ10 ปี และทุกวันนี้ก็ยังต่อสู้อยู่ หากให้ผมประเมินม็อบของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผมคงไม่อยู่ในฐานะที่จะประเมินได้ว่าการเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาประชาชนตอนนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะเมื่อพวกเขาออกมายืนบนวิถีของการต่อสู้ และได้วางอิสรภาพของตัวเองลงเป็นเดิมพัน พวกเขาก็เท่ากันกับผม ถ้าผมเป็นนักสู้ พวกเขาก็เป็นนักสู้เหมือนกัน ผมขอแสดงตัวเคียงข้างนิสิตนักศึกษาประชาชนที่กำลังต่อสู้ในปัจจุบัน พร้อมกันนี้ขอปฏิเสธข้อกล่าวหาบิดเบือน ให้ร้ายป้ายสีว่าการแสดงจุดยืนเช่นนี้หมายถึงการมุ่งร้าย ทำร้ายสถาบัน ผมรู้ดีว่าอิสรภาพของผมเปราะบาง การพูดเรื่องราวเหล่านี้อาจทำให้ความเปราะบางนั้นเปราะบางไปอีก แต่ผมไม่มีทางเลือกอื่น ผมคิดว่าประเทศนี้ไม่สามารถจะพูดถึงอนาคตที่สดใสได้เลย ตราบเท่าที่อนาคตของชาติยังอยู่ในกรงขัง เราไม่สามารถจะกล่าวอ้างอธิบายใดๆว่าทุกสิ่งที่ทำ ทำเพื่อลูกหลาน ในวันที่ลูกหลานถูกขังยังหวาดกลัวความตาย และโหยหาอิสรภาพ ในความเคลื่อนไหวของพวกเขาที่มีทั้งส่วนที่ผมเห็นด้วย และสิ่งที่ผมห่วงใย แต่ในความเป็นบริสุทธิ์ของพวกเขา ผมมีความรู้สึกรัก ห่วงใย เอาใจช่วยอย่างเดียว ไม่มีความรู้สึกอื่น ผมเชื่อว่าสังคมนี้เราไม่ควรมองเห็นชีวิตของคนหนุ่มสาวเหล่านี้ เป็นชัยชนะและเป็นความสะใจ และยอมให้เกิดขึ้นได้เพียงเพราะอยู่คนละฝ่ายกับความคิดกับคนบางกลุ่ม ชะตากรรมของคนหนุ่มสาวนี้เป็นสิ่งที่คนรุ่นเราต้องรับผิดชอบ เอาเด็กออกจากห้องขังแล้วเรามาแก้ปัญหากันแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่เอาเขาไปขังแบบนี้ ผมเป็นคนเสื้อแดง เป็นมา10 กว่าปี และตอนนี้ก็ยังเป็น ผมเชื่อว่า ทั้งชีวิตผมก็ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจ หรือเป็นเรื่องเสียหายที่เป็นคนเสื้อแดง ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องคนเสื้อแดงมา10 ปี เราเป็นคนที่ถูกยิงทิ้งเสียชีวิตมากที่สุด ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เราถูกจำขัง ถูกไล่ล่า ถูกเหยียบย่ำ แบบรับคำเหยียดหยามต่างๆมากมาย ถูกยิงตายกลางถนนเป็นร้อยแล้ว เราก็เห็นเขาออกมาล้างถนน คดีเหล่านี้ไม่ถึงศาล ถูกเรียกเป็นควาย ถูกตราหน้าว่าเป็นขบวนการรับจ้าง ถูกกาหัวว่าเป็นพวกไร้การศึกษา 10 ปีที่ผ่านมา พวกผมต่อสู้เพื่อสิ่งนี้ แต่คนหนุ่มสาวเหล่านี้พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่หยิบยื่นความเข้าใจ เห็นใจ หยิบยื่นเกียรติยศให้พวกผม พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่ตะโกนเรียกพวกผมกลางท้องถนน พวกเขาเป็นคนกลุ่มแรกที่บอกว่า เข้าใจเรา เห็นใจเรา อยากขอโทษ เพราะเมื่อก่อนเข้าใจผิด เขาคือคนกลุ่มแรกที่ทำเรื่องแบบนี้ในนามของความเป็นมนุษย์ ผมทิ้งพวกเขาไม่ได้ ผมมีโลกใบเดียว ถ้าผมต่อต้านเผด็จการในพม่า ผมก็ต่อต้านเผด็จการในประเทศไทยด้วย ถ้าผมประณามการเข่นฆ่าประชาชนในพม่า ผมก็ต้องไม่ยอมรับการกระทำใดต่อคนหนุ่มสาวและประชาชนในไทยด้วย ปัญหาตัวผู้นำวิกฤตของประเทศ ในยามประเทศประสบวิกฤตรอบด้านทั้งการเมือง เศรษฐกิจและสังคม และโรคระบาด แต่ละวิกฤตไหลรวมผสมเป็นเนื้อเดียว การแก้ไขไม่อาจทำได้ด้วยวิธีแยกส่วน ต้องทำไปพร้อมๆกัน อีกทั้งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมมือ ร่วมใจ จากประชาชนทุกภาคส่วน ไม่เช่นนั้นต่อให้เป็นรัฐบาลยอดมนุษย์ ก็ไม่อาจนำประเทศฝ่ามหาวิกฤตไปได้โดยลำพัง ซึ่งการจะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากประชาชนอย่างเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกบีบบังคับนั้น ความเป็นผู้นำของผู้นำประเทศมีความสำคัญ อย่างปัญหาโควิด-19 ที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำทุกมิติ นายกรัฐมนตรีขอร้องให้ประชาชนช่วยกันนำเงินออมในธนาคารออกมาใช้จ่าย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทาง เพื่อดัน GDP ให้ถึง 4% ตามเป้าของรัฐบาล หลายครั้งเราได้ยินพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เทศนาสั่งสอนประชาชนให้รู้รักสามัคคี มีจิตสำนึก รับผิดชอบ เพื่อแผ่แบ่งปัน เคารพกฎหมาย เพื่อประเทศชาติ อยู่รอดฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ถามว่าสิ่งที่บอกให้ประชาชนทำ รัฐบาลทำหรือไม่ สังคมไทยแบ่งขั้วแบ่งสีมาเป็น10 ปี เป็นหน้าที่รัฐบาลแก้ไขหลอมรวมกัน กลับทำตัวเป็นคู่ขัดแย้งเสียเอง ประชาชนเห็นต่างเผด็จการเลือกพรรคที่รักชอบเข้ามาด้วยเสียงถล่มทลายก็ไปยุบพรรคเขาอีกแล้วอาศัยบัตรเขย่งกกต.สว.สส.ปัดเศษเป็นนั่งร้านสืบอำนาจใช้วิชามารถีบพรรคอันดับหนึ่งร่วงเป็นฝ่ายค้าน ปากบอกพร้อมแก้รัฐธรรมนูญสุดท้ายใช้เครือข่ายองคาพยพคว่ำวาระสามไปจนได้ กับม็อบเด็กชู3นิ้วแกนนำถูกยัดข้อหา112จับขังคุกไม่ได้ประกันทั้งที่คดียังไม่เริ่มไต่สวนสักกะแอะ ผู้ชุมนุมข้างนอกโดนกระชับพื้นที่ด้วยแก๊สน้ำตากระสุนยางกับสื่อก็ไม่ละเว้น แบบนี้ถึงได้บอกอยู่มา7 ปีผู้นำเก่งแต่ผู้โจมตีฝ่ายคิดเห็นต่างทำสังคมคนในประเทศแตกแยกเป็นเสี่ยงๆพอถึงเวลาก็มาพูดเปล่าๆให้ประชาชนรู้จักรักสามัคคีร่วมมือกันช่วยประเทศชาติฝ่าวิกฤตนู่นนี่นั่นช่างเป็นวาจาน่าละอายจริงๆโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ประยุทธ์ต้องออกไปสถานเดียวเท่านั้น มาไม่ถูกครรลองคลองธรรมเขาจึงไล่หรือกติกาปกครองที่ทำเพื่อประโยชน์พวกพ้องตัวเองด้วยอำนาจรัฐประหารที่ผ่านมา ระบบ ว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากแล้วเจอนายกที่เป็นตัวสร้างปัญหาในทุกมิติแล้วหนักหนาสาหัสกว่าเดิมไปอีกมันคือบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยแหละว่าเส้นทางเข้ามาเป็นนายกครึ่งบกครึ่งน้ำเข้ามาได้ยังไงกันเริ่มจากเทือกเพื่อนรักเผด็จการรัฐประหารซุปเปอร์ฮีโร่ออกมาเพื่อสันติออกรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ฉบับออกโดยรัฐบาลเผด็จการอย่างเร่งรีบแบบว่าให้รับกันไปก่อนค่อยแก้ทีหลังแล้วไงล่ะป่านนี้ได้แก้อะไรยังไง เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนการเลือกตั้งหลายครั้งมากทวงเวลาการเลือกตั้งพวกทวงความเจริญก็แห่กันออกมาไม่เอาเลือกตั้งอีกเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้นำเผด็จการที่คัดเลือกสว250 คนเพื่อเข้าไปยกมือในสภาออกเสียงเลือกนายกได้และตัวเองก็อยู่ในฐานะแคนดิเดตของนายกของพรรคพลังประชารัฐที่เสนอชื่อไว้ทุกสิ่งอย่างมันมีที่มามีเส้นทางที่ถูกจัดวางไว้ใครขยับใครเขย่งมันอยู่ในสายตาประชาชนและชาวโลกอย่างน่าละอายแต่มันไม่ละอายนะสิเรียกว่าด้านถึงได้ถ้าอายก็อดตัวถ่วงความเจริญโดยแท้จริงสุดๆและเป็นนายกที่ห่วยที่สุดเท่าที่มีมาในประเทศไทยขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ